2เหตุผลที่ทำให้คุณรักษากระดูกทับเส้นไม่หายปวดสักที สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซันนะครับ วันนี้ถ้ามีคุณปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วคุณรักษา กินยากายภาพ นวดจัดกระดูก แล้วคุณรักษาไม่หายสักที สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมคุณสงสัยว่าทำไมคุณไม่หายสักทีหมอซันจะบอกว่านี่คือเหตุผลสูงสุดที่หมอซันรักษาคนไข้มากว่า 15,000 เคสแล้วเข้าใจเลยว่ามีอยู่2เหตุผลนั้นทำให้คุณไม่หายครับ อันที่1ครับคุณรักษาแบบผิดวิธีครับ คุณไม่เข้าใจว่าโรคที่คุณเป็นมันเป็นโรคอะไรกันแน่ เช่น คนไข้บางคนเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเป็นสลักเพชรคุณไปรักษาแบบเป็นเส้นมันก็ไม่หายด้วยเพราะการรักษามันไม่เหมือนกันนึกภาพปะนั่นหมายความว่าคุณมาผิดโรค อันที่2ครับการที่คุณรักษาไม่หาย เสียใจ ท้อแท้ สิ้นหวัง เบื่อ รักษาไปหาหมอกี่หมอก็ไม่ยอมหายสักทีกายภาพก็ทำแล้วทำอีกยาก็กินแล้วกินอีกถูกไหม บางคนกายภาพหมอมันเป็นเดือนเป็นปีกินยาเป็นเดือน